ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดผู้กันไผ่ทองสองศิลาวิญญาณเสียงหญิงสาวอันไพเราะดังเข้าไปในหูของฮานลี่ ฮานลี่ตกตะลึงเขาเพิ่งจะพบว่าเจ้าของที่ก้มหน้าอ่านตำราเป็นหญิงสาว อ่อนหวานนางหนึ่งตำรานี้ไม่มีตำหนิอะไรใช่ไหมฮานลี่เอ่ยถามขึ้นเมื่อเรียกสติกลับมาไม่มีนะคาถายุทธขั้นหนึ่งถึงสิบสามไม่หายไปแม้สักประโยคหญิงสาวเอ่ย อย่างใจกว้างฮานลี่พยักหน้าแล้วกลับไปพลิกตำราอีกครั้งก่อนที่จะปิดมันลง ยินยอมแลกเปลี่ยนยาหรือไม่ฮานลี่ถามอย่างตรงไปตรงมา ยาหญิงสาวตะลึงงานเบิกในตางดงามกว้างขึ้นต้องดูว่าเป็นยาอะไรถ้าเป็นยาประเภทการรักษานั่นไม่ค่อยมีราคาเสียเท่าไหร่ หญิงสาวปัดผมปรกหน้าอันยุ่งเหยิงอย่างนุ่มนวลเมื่อได้ฟังที่หญิงสาวเอ่ยฮานลี่รู้ว่าเรื่องนี้พอเป็นไปได้จึงหยิบขวดยามังกรเหลือง ออกมาอย่างไม่เกรงใจและวางลงตรงหน้าของนาง ประเภทสร้างภูมิยาที่ช่วยเสริมสร้างพลังยุทธฮานลี่ไม่ถ่อมตัวประเภทสร้างภูมิสีหน้าที่ดูไม่สะทกสะท้านของหญิงสาวเป็นกังวลขึ้นทันทีนางยืดตัวออกไป ด้านหน้าฮานลี่แล้วค่อยๆหยิบขวดหยกขึ้นมาอย่างแผ่วเบาพร้อมเทยาอออกมา หนึ่งเม็ดจากนั้นก้มหน้าแยกกลิ่นฤทธิ์ยาฮานลี่ก้มหน้าลงมองลำคออันเรียวยาวของนางที่เผยออกมาอย่างชัดเจนและ เพราะหญิงสาวอยู่ใกล้กับเขาเกินไปจึงมีกลิ่นหอมอ่อนๆโชยจากร่างของนางลอย มายังจมูกของเขาทำให้ใจของฮานลี่เต้นระรัวใบหน้าเริ่มแดงระเรื่อเป็นยาเสริมพลังยุทธจริงด้วย หลังจากสูดดมอยู่ชั่วครู่นางก็ร้องตะโกนอย่างดีใจ นางเงยหน้าขึ้นมองฮานลี่ด้วยสีหน้าดีใจพร้อมเอ่ยอย่างมีความหวังว่าเจ้ายังมี ยานี้อีกหรือไม่ถ้ามีแล้วก็มีเท่าไรข้าจะแลกหมดสิ่งของในร้านข้าเจ้าสามารถเลือกได้ ตามใจถ้าไม่ได้แล้วก็ข้าจะใช้ศิลาวิญญาณกว้านซื้อ พูดจบหญิงสาวกำขวดยาไว้ในมือแน่นสายตาจ้องมายังฮานลี่ตาไม่กระพริบ กังวลว่าฮานลี่จะเอ่ยคำว่าไม่ออกมา ฮานลี่เมื่อเห็นหญิงสาวเดิมอ่อนโยนจู่ๆกลับกังวลเช่นนี้ก็รู้สึกว่าน่าขันทว่าอด ที่จะแอบคิดไม่ได้ว่าเขาประเมินมูลค่ายาประเภทนี้ต่ำเกินไปหน่อยต่อไปจะต้อง รอบคอบให้มากขึ้นถึงจะถูกแม่นางอย่ารีบร้อนพวกเราทำการแลกเปลี่ยนตรงหน้าให้เสร็จสิ้นก่อนแล้ว ค่อยเจรจาใหม่ดีไหม ฮานลี่เดิมทีคิดปฏิเสธอีกฝ่ายทว่าเมื่อเห็นดวงตาอันสดใส ของอีกฝ่ายมองมาไม่รู้ทำไมจู่ๆถึงได้นึกถึงน้องสาวที่บ้านขึ้นจึงได้ใจอ่อนหลุดคำพูด นี้ออกไป ต้องขอโทษด้วยจริงๆข้าเสียมารยาทไปหน่อยหญิงสาวเพิ่งรู้สึกว่าตนเองเสีย มารยาทและใบหน้าของนางแดงก่ำตำราเล่มนี้ใช้ยาชนิดนี้เพียงสองเม็ดก็พอหญิงสาวเอ่ยขึ้นหลังจากที่สีหน้านิ่งสงบ ฮานลี่ได้ฟังรู้สึกว่าราคาของอีกฝ่ายถือว่ายุติธรรมจึงตอบตกลงจากนั้นเริ่มสอด สายสายตาไปยังสิ่งอื่นนี่คืออะไรถุงผ้าสีเทาดูไม่สะดุดตาใบหนึ่งดึงดูดความสนใจของฮานลี่โดยเฉพาะด้ายแดง เส้นเล็กที่มัดปากถุงไว้อย่างแน่นหนาด้านในนูนออกมา ฮานลี่ยื่นมือไปจับมันนี่คือเมล็ดหญ้าเจ็ดดาวดึงหญ้าเจ็ดดาวดึงที่อายุสิบปีขึ้นไปจะเป็นวัตถุดิบชั้น เลิศในการสร้างกระดาษยันหญิงสาวอธิบายด้วยเสียงแหลมฮานลี่ใจเต้นทันทีของสิ่งนี้มีคุณประโยชน์จึงหยิบถุงผ้ามาวางตรงหน้าอย่างไม่ลังเล ของสิ่งอื่นไม่มีประโยชน์สำหรับข้าหลังจากฮานลี่กวาดตาดูซ้ำอีกครั้งก็เอ่ย ขึ้นช้าๆไม่เลือกแล้วจริงหรือยันน้ำแข็งนี่ไร้กาจมากและยังมียันวสันหวนนี่อีก จะทำให้กำลังของเจ้าฟื้นคืนหญิงสาวไม่พอใจจึงเดินมาแนะนำให้ฮานลี่ด้วย ตัวเองฮานลี่ครั้นเห็นหญิงสาวมีท่าทีไร้เดียงสาเหมือนว่าเขาไม่รู้คุณค่าสิ่งของจึงงอดที่ จะยิ้มไม่ได้มีอะไรน่าขันกัน หญิงสาวหน้าแดงขึ้นอีกครั้งที่จริงข้าแค่ต้องการซื้อผงชาติและพู่กันสำหรับเขียนยันเท่านั้นเสียดายที่เจ้าไม่มี ฮานลี่เอ่ยความจริงออกมาอย่างลำบากใจ ผงชาติและพู่กันเขียนยันนะหรือหญิงสาวขมวดคิ้วลงและลังเลชั่วครู่นางก้มหน้าบ่นพึมพำเหมือนกำลังตัดสินใจอันยิ่งใหญ่และทันใดนั้นเงยหน้าเอ่ย กับฮานลี่ว่าผงชาติข้าไม่มีแต่ข้ามีพู่กันชั้นดีที่ทำจากขนต้นคอวานอนเนตรทองเพียงแต่ราคา ค่อนข้างสูงข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะมียาพอแลกหรือไม่ ทันทีที่ฮานลี่ได้ฟังพลันตกตะลึงทว่ายังคงเอ่ยอย่างยิ้มแย้มว่าแค่เป็นของชั้นดี ในส่วนของยานั้นข้าทำให้แม่นางพอใจได้หญิงสาวได้ฟังถึงได้วางใจลงนางหยิบยันแผ่นหนึ่งออกมาใช้มือขยับไปมาเหนือยันจากนั้นโยนมันขึ้นไป กลางอากาศกลายเป็นแสงไฟเล็กน้อยและหายไปเจ้ารอสักครู่เดี๋ยวพี่ชายข้าจะนำของมาให้ หญิงสาวแสดงความเกรงใจไม่เป็นไรแค่เป็นของชั้นดีจริงอย่างว่าแม้ต้องรอนานหน่อยข้าก็ไม่สนใจ ฮานลี่เอ่ยอย่างไม่สะทกสะท้านช่วงเวลาหลังจากนั้นฮานลี่และหญิงสาวล้วนไม่พูดไม่จากลับทำให้ทั้งสองเริ่ม เกิดความรู้สึกอันคลุมเครือฮานลี่รู้สึกหลงไหลในความรู้สึกประหลาดนี้ระหว่างหายใจเข้าและออกก็สูด กลิ่นหอมอ่อนๆจากตรงหน้าส่วนหญิงสาวก้มหน้าลงมองปลายเท้าไม่รู้คิดอะไรอยู่ แอละหานลี่ยังเห็นจุดสีแดงที่ปรากฏบนลำคอขาวผ่องของอีกฝ่าย น้องพี่ ทันใดนั้นเสียงทุ้มใหญ่ทำลายบรรยากาศก้ำกึ่งนี้ดังขึ้นทำให้ฮานลี่อดที่จะ ถลึงตามองอีกฝ่ายไม่ได้ทว่าหลังจากหมุนตัวมองคนที่ตรงมาชัดๆก็ถึงกับสะดุ้งเฮือก เขาคือชายร่างสูงใหญ่เช่นเดียวกับจิตติดตามกำลังวิ่งอย่างรวดเร็วมาทางนี้ทั้งยัง วิ่งชนผู้บำเพ็ญเพียรบางส่วนจนล้มระเกะระกะตลอดทางผู้บำเพ็ญเพียรเหล่านั้นเดิม ส่งเสียงฮึดฮัดไม่พอใจทว่าครั้นเห็นร่างกายสูงใหญ่เหนือมนุษย์สีหน้าปรากฏความ หวาดกลัวพวกเขาลังเลเล็กน้อยก่อนที่จะทำใจยอมรับเมื่อหญิงสาวมองเห็นท่าทางของชายร่างใหญ่ชัดขึ้นก็เกิดเวียนศีรษะขึ้นทันทีพี่ ใหญ่คนนี้ทำอะไรมุทะลุเกินไปนี่ไม่ถือเป็นการสร้างศัตรูกับผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นโดย ไม่ตั้งใจหรอกหรือรับไปสิข้านำของมาให้แล้วชายร่างใหญ่นำลมที่โหมกระหน่ำพัดมายังร่าง ของฮันลี่แล้วใช้มือขนาดใหญ่เท่าพัดส่งกล่องไม้เรียวยาวให้หอยิงอสาว หญิงสาวไม่สนใจตำหนิความมุทะลุของพี่ชายแล้วส่งต่อกล่องไม้ให้แก่ฮันลี่ บอกเป็นในให้เขาเปิดมันออกฮันลี่รับกล่องนั้นมาจ้องไปยังหญิงสาวก่อนที่จะเปิดกล่องนั้นออกด้านในเผย ให้เห็นพู่กันสีเหลืองทองที่เปล่งแสงสีเหลืองอ่อนตั้งแต่ปลายถึงด้ามพู่กันพู่กันนี้นามไผ่ทองปลายพู่กันทำจากขนต้นคอวานอนเนตรทองซึ่งเป็นสัตว์มาร ระดับสองด้ามพู่กันใช้แร่ทองและเหล็กทมิฬผสมผสานกันจากนั้นให้ผู้บำเพ็ญเพียร ชั้นสร้างปราณใช้ไฟอ่อนและไฟแรงหลอมรวมขึ้นสามวันสามคืนถึงจะสร้างพู่กันนี้ได้ สำเร็จหญิงสาวเอ่ยเบาๆทว่าสีหน้าอาลัยอาวรณ์ยังคงจ้องอยู่บนพู่กัน แม้เขาจะไม่เข้าใจสิ่งที่หญิงสาวพูดทั้งหมดแต่รู้ว่าของสิ่งนี้ไม่ใช่ของธรรมดามัน จะต้องมีความเป็นมาฮันลี่อดแปลกใจไม่ได้ที่อีกฝ่ายยอมละทิ้งของสิ่งนี้หรือว่าจะ เพื่อยาชนิดนั้นแม่นางยอมแลกพู่กันนี้กับข้าจริงหรือนี่ถือเป็นสิ่งวิเศษชิ้นหนึ่งเลยนะฮันลี่ใช้มือลูบเบาๆบนด้ามพู่กันเงาเป็นมันเขาสังเกตเห็นอักษรไผ่ทองสลักอยู่ปลาย ด้ามพู่กันพร้อมเอ่ยเสียงต่ำเพื่อให้แน่ใจหญิงสาวมองสิ่งที่ฮันลี่สงสัยออกนางลังเลเล็กน้อยก่อนที่จะตัดสินใจเอ่ยความ จริงออกมาเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้อีกฝ่ายคิดเดาว่าของสิ่งนี้ได้มาโดยไม่บริสุทธิ์จนไม่กล้ารับ พู่กันด้ามนี้คือมรดกตกทอดของตระกูลข้าซึ่งยอดฝีมือการเขียนยันคนหนึ่ง เคยใช้ทว่าน่าเสียดายที่ข้าสองพี่น้องไม่มีพรสววรด้านนี้จึงทำให้มันต้องเสียเปล่า และเป็นเพราะพี่ชายข้าต้องการเข้าร่วมการประลองเซียนในครั้งนี้แต่พลังยุทธกลับ ถึงทางตันต้องใช้ฤทธิ์ยาช่วยเหลือถึงจะทำลายมันลงดังนั้นจึงได้ยอมนำของสิ่งนี้แลก กับยาของเจ้าหญิงสาวค่อยๆเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าจนใจ เหตุใดถึงพบผู้ที่พลังยุทธถึงทางตันอีกคนแล้วล่ะ บังเอิญไปหน่อยไหม ฮานลี่ ครุ่นคิดอย่างสงสัย ความจริงแล้วฮานลี่คิดมากไป โดยทั่วไปผู้ที่เตรียมเข้าร่วมการประลองเซียน ในสิบคนจะมี เจ็ดแปด คนที่ล้วนติด อยู่กับทางตันไม่สามารถทลายมันลงได้เนื่องจากผู้ที่คิดว่าตนเองมีกำลังแฝงที่ สามารถฝึกให้ก้าวไปอีกขั้นได้ส่วนใหญ่จะไม่เข้าร่วมการประลองในทันทีทว่าจะซ่อนตัวฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อหวังจะก้าวสู่ขั้นต่อไปและเมื่อเข้าร่วมการ ประลองในครั้งถัดไปความเป็นไปได้จะผ่านด่านยิ่งมากขึ้น นี่จึงทำให้ยาที่ช่วยเสริม พลังยุทธมักขาดตลาดก่อนเริ่มการประลองเซียนในทุกครั้งตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ทางสู่การเขียนยัน ฮานลี่สอดกล่องไม้ที่บรรจุ พู่กันไผ่ทอง ไว้ในอกเสื้ออย่างดีใจพร้อมเดินกลับไป ทางเดิม เขาใช้ ยามังกรทอง สามขวดและ ยากระดูกทอง สี่ขวดแลกกับของล้ำค่าและ เมล็ดหญ้าเจ็ดดาวดึงถุงนั้นในมือของหญิงสาว จากนั้นเขาเลือกซื้อผงชาติจากแผง ร้านอื่นพร้อมเดิมกลับมาด้วยความดีใจเตรียมดำเนินการเขียนยัน หลังจากทำลายอาคมป้องกันและเดินเข้าอาคารฮานลี่เห็นหลวงจีนยังคงนั่ง สมาธิจึงไม่เข้าไปรบกวนแล้วเดินขึ้นชั้นสองกลับไปยังห้องตนเอง ฮานลี่นำกระดาษยันและผงชาติจัดวางลงบนโต๊ะ จากนั้นหยิบพู่กันไผ่ทอง ออกมาเริ่มมอเข้าสู่กระบวนการสร้างยันสะกดจิต เขาทำตามวิธีการเขียนยันในวิชาสะกดจิต โดยใช้พลังบนร่างส่งผ่านไปยังมือข้างซ้าย แล้วไหลผ่านเข้าสู่ด้ามพู่กันจากนั้นเขาใช้ปลายพู่กันจุ่มลงบนผงชาติ พร้อมเขียน อาคมลงบนกระดาษยัน ผ่านไปชั่วครู่ฮานลี่ยืดตัวตรงด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เขาบิดเอวที่ปวดเมื่อยเล็กน้อย และมองดูยันที่เปล่งแสงสีเทาบนโต๊ะด้วยจิตใจเบิกบาน จากรูปลักษณ์ภายนอกยันแผ่นนี้ดูคล้ายยันที่ท่านหมอม่อเคยใช้ไม่ผิดเพี้ยน แม้ว่าพลังจะเบาบางไปเสียหน่อยแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ยังดีกว่าของเลียนแบบที่ฮานลี่ เคยฝึกเมื่อครั้งก่อนมากนักถึงอย่างไรของใช้ฝึกฝนเหล่านั้นก็แค่มีรูปลักษณ์เหมือนกัน ทว่ากลับไม่มีพลังแฝงไว้สักนิด ฮานลี่หยิบยันที่เพิ่งเขียนเสร็จขึ้นมาพินิจหลังจากเขาพึงพอใจก็เตรียมลองใช้ วิชาสะกดจิตแต่ใครจะรู้ว่าไม่ทันที่เขาจะบริกรรมคาถา จู่ๆพลังบนยันใบนั้นก็เกิด ชุลมุนวุ่นวายมีทีท่าจะระเบิดออกมา ฮานลี่ตกตะลึงรีบโยนยันแผ่นนั้นออกไปในทันทอเสียงดัง เพื่อบอ จู่ๆยันสะกดจิตแผ่นนั้นเกิดไฟลุกขึ้นกลางอากาศ เกิดเป็นลูกไฟ เผาไหม้ไปจนหมด ฮานลี่มองตาค้างไร้ซึ่งคำพูด ผ่านไปชั่วครู่เขาถอนหายใจเห็นทีว่ายันแผ่นนี้จะล้มเหลวอีกครั้ง ฮานลี่รู้สึกผิดหวังทว่ายังคงมีความมั่นใจถึงอย่างไรเขารู้สึกว่ายันเมื่อสักครู่ เกือบเข้าใกล้ความสำเร็จมากทุกที เขาเชื่อว่าถ้าพยายามอีกสักนิด ลองอีกสักสองสาม ครั้งจะต้องสำเร็จขึ้นในไม่ช้า เวลาครึ่งวันต่อจากนั้นฮานลี่สร้างยันสะกดจิตแผ่นแล้วแผ่นเล่า ทว่าก็ยัง ล้มเหลวอย่างต่อเนื่องยันที่เขียนออกมาเหล่านั้นถ้าไม่เผาไหม้ตัวเองก็เกิดเสียงระเบิดดังและยังมีบาง แผ่นซึ่งเมื่อเขียนเสร็จพลังของมันมลายหายไปจนสิ้นกลายเป็นเพียงกระดาษไร้ค่า หลังจากฮานลี่มองดูยันที่เพิ่งเขียนเสร็จแผ่นสุดท้ายระเบิดจนเป็นผุยผงเขาซึ่ง สงบสติอารมณ์มาโดยตลอดก็ทนไม่ไหวจึงเงยหน้ามองเพดานเอ่ยปากสบถขึ้น ในทันทีสวรรค์ท่านล้อข้าเล่นใช่ไหมกระดาษยันสิบสองแผ่นมันควรจะมีสักแผ่นที่สำเร็จสินี่มันแค่ยันสะกดจิตปฐมภูมิขั้นหนึ่งเองนะ หรือว่าข้าเลือกวันผิดกันหลังจากเอ่ยออกไปฮานลี่รู้สึกว่ากลัดกลุ้มน้อยลงและสบายใจมากขึ้น จากนั้นเขาเอียงคอใช้ความคิดเหลือบมองไปยังกล่องผงชาติที่เหลือไม่ถึงครึ่ง กล่องและพู่กันไผ่ทองด้ามนั้นเขารู้สึกว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากตรงนั้นเพราะพลังของ เขาไหลเข้าสู่ด้ามพู่กันได้อย่างราบรื่นส่วนผงชาตินั้นทันทีที่ถูกเขียนลงบนยันก็เต็ม เปี่ยมด้วยพลังไม่เหมือนของปลอมฮานลี่ที่คิดหาสาเหตุไม่ได้จึงตัดสินใจไปถามหลวงจีนลองดูว่าจะช่วยไขความ ข้องใจได้หรือไม่เวลานี้ฮานลี่ถึงได้รู้สึกว่าการมีอาจารย์คอยให้คำชี้แนะในเส้นทางสู่ การเป็นเซียนเป็นสิ่งที่แสนสำคัญในใจจึงเกิดความคิดจะหาอาจารย์เพื่อฝากตัวหลังจากหลวงจีนได้ฟังฮานลี่โอดครวญเรื่องเขียนยันล้มเหลวก็ใช้สายตาแปลก ประหลาดจ้องมองเขาราวกับจู่ๆใบหน้าของฮานลี่มีดอกไม้สีขาวสวยงามบานขึ้น ฮานลี่มองท่าทีของหลวงจีนในใจเกิดหวาดกลัวไม่รู้ว่าเมื่อครู่ตนพูดอะไรผิดไป ถึงทำให้อีกฝ่ายมองเช่นนี้เกรงว่าโยมฮานจะเข้าใจการเขียนยันน้อยเกินไป ในที่สุดหลวงจีนเอ่ยปากปรมาจารย์ขู่ซางพูดถูกต้องนี่เป็นครั้งแรกของข้าฮานลี่ยอมรับตามตรง ในบรรดาผู้บำเพ็ญเพียรเช่นพวกเราความจริงมีเพียงไม่กี่คนที่เขียนยันด้วย ตนเองต้องการยันอะไรล้วนไปแลกหรือซื้อที่แหล่งแลกเปลี่ยนแต่ละแห่งแม้จะเป็น คนในตระกูลบำเพ็ญเพียรก็เช่นกันเพราะเหตุใดเล่าฮานลี่ตกตะลึงง่ายมากเพราะผู้เขียนยันที่มีประสบการณ์มีน้อยนักอีกทั้งการฝึกผู้เขียนยัน สักคนต้องแลกกับค่าใช้จ่ายอันบานปลายมีเพียงสำนักบำเพ็ญเพียรเหล่านั้นถึงมี กำลังสั่งสอนได้หลวงจีนเอ่ยยิ้มยิ้มโยมฮานรู้สึกว่าอึดอัดใจที่ตัวเองล้มเหลวติดต่อกันสิบกว่าครั้งใช่หรือไม่ หลวงจีนอเอ่ยถามถูกต้องเงินค่าวัสดุที่เสียไปมากพอที่ข้าจะซื้อยันสะกดจิตพลังสมบูรณ์ได้ หลายแผ่นฮานลี่เอ่ยอย่างแค้นเคืองแต่โยมรู้หรือไม่ผู้ที่คิดเริ่มเรียนเขียนยันล้มเหลวกับการเขียนยันไปกว่า ร้อยครั้งซึ่งถือเป็นเรื่องปกติถ้าเป็นผู้ไม่ค่อยมีความสามารถล้มเหลวมากกว่าหลาย ร้อยครั้งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหลังจากที่เขียนกว่าพันครั้งโอกาสที่จะสำเร็จก็จะค่อยๆ เพิ่มมากขึ้นนี่เป็นเพียงแค่การเขียนยันหนึ่งชนิดเท่านั้นถ้าเปลี่ยนเป็นยันอีกชนิด แม้ไม่เรียกว่าเป็นผู้เริ่มต้นแต่การล้มเหลวในตอนแรกก็สูญเสียจนน่าตกใจจนทำให้ ผู้คนถึงกับชื่นชมดังนั้นผู้เขียนยันหนึ่งคนถ้าไม่ฝึกหลายหมื่นครั้งก็ไม่มีทางบ่ม เพาะออกมาได้แต่โยมฮานลองคิดสิว่าสิ้นเปลืองวัสดุเช่นนี้ผู้ใดจะรับได้หรือ ไม่ต้องเอ่ยถึงตระกูลบำเพ็ญเพียรผู้เขียนยันที่สำนักบำเพ็ญเพียรฝึกฝนก็สร้าง พื้นฐานได้เพียงการเขียนยันระดับต้นเท่านั้นถ้าให้พวกเขาฝึกฝนการเขียนยัน ระดับกลางเห็นทีจะต้องสิ้นเนื้อประดาตัวแบกรับภาระไม่ไหวแน่และยิ่งเป็นยันที่มี ค่ามีราคาวัสดุที่ต้องใช้เขียนก็ยิ่งต้องล้ำค่าจนน่าตกใจ ถ้อยคำที่หลวงจีนเอ่ยทำให้ฮานลี่ตะลึงตาค้างเช่นนั้นเหตุใดถึงมีคนขายผงชาติและกระดาษยันบนแผงร้านค้ากันล่ะ ฮานลี่คิดทบทวนอีกครั้งรู้สึกว่าผิดปกติ ห้าห้า ผงชาติและกระดาษยันเหล่านั้นสำหรับขายให้แก่ผู้ฝึกยันคาถาใช้ หลวงจีนเอ่ยยิ้มยิ้มยันคาถาฮานลี่ไม่เข้าใจเหมือนกับวิชาสะกดจิตที่โยมฝึกฝนวิชายุทธที่จำเป็นต้องใช้ยันที่เขียนขึ้นแล้ว ถึงจะสำเร็จผลแตกต่างจากการกักวิชายุทธไว้ในกระดาษยันเพื่อต้องการใช้ยัน ให้ง่ายขึ้นยันที่ใช้ในยันคาถาจะใช้เพียงพลังไม่ได้ยังต้องใช้คาถาบริกรรมด้วยแต่ ส่วนใหญ่ไม่ซับซ้อนฝึกฝนได้อย่างรวดเร็วเพราะยันคาถามักต้องใช้ยันชนิดเดียวกันดังนั้นคนเหล่านี้รู้สึกว่าการไปซื้อ ไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไรดังนั้นจึงคิดจะฝึกเขียนยันด้วยตัวเองเพราะค่อนข้างชี้เฉพาะ เหมือนดังโยมทำแม้จะเสียค่าใช้จ่ายไม่น้อยแต่ถือว่ายังพอรับได้ดังนั้นถ้าโยมคิดจะ ฝึกวิชาสะกดจิตถ้ามองการไกลแล้วจงใช้ยันที่เขียนขึ้นเองจะดีกว่าแต่ถ้าใช้ไม่ บ่อยแล้วก็ไปเสียเงินซื้อยันสะกดจิตมาสองสามแผ่นก็พอหลวงจีนเอ่ยอย่างถี่ถ้วน ท้ายสุดยังให้คำแนะนำแก่ฮานลี่ขอบคุณปรมาจารย์ขู่ซางที่ชี้แนะฮานลี่โค้งคารวะอย่างจริงใจ ไม่ต้องเกรงใจหลวงจีนรีบคารวะกลับเวลานี้หลวงจีนกลับเป็นผู้พูดคุยง่ายที่สุดต่อไปถ้ามีปัญหาอะไรคงต้องไปขอคำ ชี้แนะเขาอีกฮานลี่คิดระหว่างเดินกลับห้องตอนนี้จะฝึกการเขียนยันโดยเฉพาะคงเป็นไปไม่ได้แล้ว ต่อไปหาเวลาไปซื้อยันสะกดจิตหลายแผ่นเตรียมไว้จะดีกว่าส่วนวิชาวสันไร้สิ้นสุดก็ฝึกได้ถึงขั้นแปดตอนนี้ได้รับวิธีฝึกจิตสองสามขั้นที่เหลือเห็นที่จะถึงเวลาทำลายทางตันก้าวสู่ขั้นเก้า เสียทีส่วนวิชายุทธที่ได้มาใหม่ก็ต้องฝึกด้วยเช่นกันฝึกได้เร็วเท่าไรก็ยิ่งเพิ่มความ แข็งแกร่งให้มากขึ้นเท่านั้นชั่วเสี้ยวนาทีที่ฮานลี่ผอละกอประตูเข้าไปได้วางแผนอนาคตไว้เป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นหลายวันถัดมาเวลากลางวันฮานลี่จะกินยาหนึ่งกำมือใหญ่นั่งสมาธิฝึกวิชา วสันต์ไร้สิ้นสุดเวลากลางคืนเขาจะออกไปยังสถานที่ที่ไร้ผู้คนในหุบเพื่อฝึกวิชายุทธที่ เพิ่งเรียนรู้ใหม่แบ่งเป็นวิชาทรายดูดวิชาแช่แข็งวิชาเหินทะยานวิชาพัน เกลียววิชาส่งสารวิชาซ่อนกายวิชาดอกไม้เพลิงและวิชาทะลวงดินที่ ฝึกฝนยากที่สุดจากการฝึกฝนเกือบสิบวันในที่สุดฮานลี่ก็ฝึกวิชาวสันต์ไร้สิ้นสุดขั้นเก้าได้สำเร็จ ช่วงสองสามวันสุดท้ายก่อนที่การประชุมยอดทักษิณจะสิ้นสุดทำให้อู่จิ๋วจื่อและคน อื่นถึงกับตกตะลึงนักพรตลายสนถึงขั้นเอ่ยชมว่าฮานลี่คือผู้มีความสามารถในการ บำเพ็ญเพียรแต่ฮานลี่รู้แก่ใจว่าถ้าไม่มียาสิบกว่าขวดนั้นไหนเลยที่เขาจะผ่านได้ง่ายดายเพียง นี้แต่ว่าพูดไปแล้วยาที่พกติดตัวก็มีเหลืออยู่ไม่มากเห็นทีจะต้องปรุงขึ้นใหม่เสียแล้ว